สวัสดีค่ะ พามาสวน พามาสวน สวนยาง สวนยางตาพัดนะคะ พามาสวนยางตาพัดวันนี้ พาคนจริงมา มาดูสวน <laughs> มาทำงานนะคะ สักครู่นะ อ่า เดี๋ยวนะ เขาให้มาช่วยนะ เขาให้มาช่วยไหมคะนางมา มาถ่ายวิดีโอ <laughs> นี่นะ เขาคนเรียบร้อย นั่นนะคะ นี่เลย อันนี้คุณยาย คุณยายดูหน้าหน่อย คุณยายดูหน้าหน่อยจ้าอู้คุณยายยังสวยอยู่เลย <laughs> หมวกแดง หนูน้อยหมวกแดงเมียว หนูน้อยหมวกแดง <laughs> สัตว์ละ
อันมันกันคืออยู่จุดอารมณ์
โอ้ย พามาดูสวนยาง สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ แอดมินเหมียว สวัสดีค่ะ ตอนนี้เรากำลังจะเดินตามคงจริงไปหัดทำสวนยาง ฝึกไว้ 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 นี่นะโอ้ ทำยังไงจะเดินกับเขาไหวล่ะเนี่ย พ่อก็เดินทะมัดทะแมงเหลือเกิน นั่นนะอากงไปทางนู้นแล้ว อันนี้ อันนี้ อันนี้สวนยางตะพัดนะคะ ตรงนี้สวนยางตะพัด นี่เลยทะมัดทะแมง เดินเร็วยิ่งกว่าอะไร <laughs> จรวด นี่นะคะ อันนี้คือคงจริง อันนี้คือพ่อตา <laughs> พ่อตาไม่ใช่เขาเรียกอะไรนะเฮีย
คน
<laughs> พ่ออากง อากง อากงทำเร็วมากเฮีย อากงเร็วมากเลย <laughs> อาปาลืมหมดเสียงแม่นั้น <laughs> ทางนี้ไม่ได้ทำนะ ทางนี้ถ่ายวิดีโอเฉยๆ พอแล้วนะ แค่นี้
ผ้าอยู่
ฮะ
ผ้าอยู่
อันนี้ อันนี้ต้องหยอดน้ำกรดก่อนใช่ไหมพ่อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อันนี้เขาหยอดน้ำกรดเสร็จแล้วนะ เสร็จแล้วก็มาคนนะวิธีทำ
หลังก็หลังก็ต้องรอรอทุก
อีเจ้านี่
สายผ้าหมอสายผ้า
โอ้ โอ้ยเหมือน
ไม่มีฟง
เหมือนปูน นี่นะคะ อ่า อันนี้ก็หัดไว้นะ คงจริง อ่า เดี๋ยวให้ดูอีกนะ กงทำเร็วมากเลยนะ ปาดนี่นะ สวยมากเลยนะคน อันนี้ อันนี้คือธุรกิจของคุณตาพัดสวนยาง อันนั้นหนูน้อยหมวกแดง หนูน้อยหมวกแดงกำลังเล็ม อ่าไม่ใช่ตัดหญ้าอยู่ โอ้ อ่ะเจนี่ตาเราคือปลา
ต้องใส่
ฮะ
ต้องใส่ลงไปไง
พ่อบอกเหรอ โอ้ยมันเป็นก้อนเดียวกัน
จะให้เป็นกองลงไป
เพราะว่ามันเล็ก
อืม
อันนี้หนูน้อยหมวกแดงอยู่ตรงนี้นะคะ นี่นะกำลัง
โอ้ยอยู่ดะโอ้ยเกิดมาก่อน
ดอกสเมาอยู่
ตอนโอ้ยวิจัยโมคลายยีระ
เสร็จหรือยังพ่อเสร็จยัง
นกตัวนะ
นู่น
โตตีนว่าโตโหดเลยนะ
จะเหลือละสิบไร่
วิโนเต็ก
ฝั่งนู้นห้าฝั่งนี้สิบโอ้
อันนี้สิบไร่อ่ะ
อันนี้สิบ ใช่ไหม ฝั่งนู้นห้าฝั่งนี้สิบ
ของพ่อสิบไร่ไม่ใช่
ของพ่อสิบไร่
ไม่ใช่ห้า
ไม่ใช่ห้าสิ
พ่อแบบ
จากไตรป่าคือก่อ
อืม
ช่องโปะคือก่อ
ช่วงผม来讲咯，
ฮะอย่าโป้ยงมไหลเตี่ยสี
ช่วงผม 这六这炸，
จาก
那得炸我哇。
จากงงสี
นี่น่ะจักหลายจักหลายเลย
ช่องโป๊ะจากงงไหลไง
อืม
เออ
我我จากไร我จากไร我我会写
เออห้วยเสียเฮยหยิก
那那那
เฮยหยิก ตรงตีกอก็อุ่นใจไปอ่ะ ว่ามันปักอุ่นใจตาจะนี่ อ่าอันนี้
ไม่ไม่ใช่ไม่หลี
ฮะ
ก็ไม่หลี
ดีกอ
会สีไม่ก็หลีไม่หมด
ไม่เคลี
หมดสู้ใช่
แทงเอาจี้ซอย
ชอบเนี่ยโอ้นังไอ้คึกคึกขึ้นทั้งหมดชอบหนังหนังกวนดีกันหนังจอพี่พี่มาเหรอ 这你你你改这你做做这人村嘛吼，你去改。
จะนี่หลังชอยยิงก็ห่อ
ฮะนั่งไอ้
อาป้ามัวมัวฮันเนอีอีมีอีอีมีจะแซ่ลอกเขือมีเหรอ
มี
มีมีฮันเนกัวกัวลอกเขือ
ถูผู้หลายก็เงี้ยเยเจ้าเนี่ย
อ๋อ
สูก็เยหลบไม่
เยเซ่เนาะ
หลายเจ้าเนี่ย
โอ้หนูน้อยหมวกแดงเขาก็เดินไปทางนู้นนะทุกคนหนูน้อยหมวกแดง อ่ะ ได้ยัง อะไร
ไม่มีฟอง
โอ้ไม่มีฟอง โอ้ นี่แหละก็ฝั่งนี้ก็จะหมดแล้วเนี่ยตรงเนี้ย แถวตรงๆนะเหลือกี่แถว หนึ่งสองสามสี่ สี่แถวปะ เหลือสี่แถว มาหัดทำสวนยางค่ะ <laughs> อันนี้สวนยาง คุณตาพัด นะคะ อันนี้คือคงจริงนะคนจริงมาหัดทำสวนยาง <laughs> ไม่ใครนางถือกล้องสบายสบาย เขารอด่าตอนนั้น <laughs> นู่นเลย นะคะทุกคนเห็นไกลๆไหมอันนั้นคือหนูน้อยหมวกแดงอยู่ตรงนั้นนะคะหนูน้อยหมวกแดงก็จะไป เรือสเมา เขาเรียกอะไรนะ <laughs> หนูน้อยหมวกแดงนู่นไกลๆอ่ะ นี่นะคะ <laughs> นี่นะคะ นี่ ทนไหวไหมสิบไร่ อันนี้คืออากงนะคะมาช่วยเร็วมาก
อืม
วันหนึ่งประมาณแปดร้อยบาท อืรอเรือรุระนะคะ <laughs> ได้ทุกวันเลย คิดโอกรีดกันนับเลยได้วันหนึ่งทั้งหมดนี่ได้แปดร้อยบาทเหรอ
วันหนึ่งวันหนึ่ง
วันหนึ่งแปดร้อยบาท วันหนึ่งแปดร้อยบาทก็เยอะอยู่นะ
ไปต่อข้าเคยจังนี่ก่อน
งานเราเอง วันหนึ่งแปดร้อยบาท อายุขนาดนี้แล้วได้วันละแปดร้อยบาทโอเคมาก ถึงถึงตรงไหนเฮีย ถึงตรงไหนนู่นเลยเหรอหรือไม่ใช่หรือแค่ตรงเนี้ย
ตรงนี้ไม่มีแล้วว่าให้กับบ้านไอ้กับอุทิศกัน
คือคือก็คือจะมีมีอาปาใกล้เหรอ ฮะ
นี่อันนี้ต้นต้นเล็ก
ของเขา ฮะ
ต้นเล็กนะ
อ๋อต้นเล็กยังอังกฤษไม่ได้ โอ้ทุกคนนี่นะสิบไร่ถึงตรงนู้นเลยนะ ป๊าดข่อยเห็นแล้วข่อยก็เมื่อยน้ำ โอ้ไปเป็นแม่ค้าคือเก่า <laughs> ข่อยไปเป็นแม่ค้าคือเก่าไหลสดคือเก่า ข่อยก็เมื่อยน้ำ
你家无无水啊！这个这个水。นี่ไง
ป๊าดข่อยมายางเมื่อยเมคอัพข่อยรุดหมดแล้วพี่น้อง <laughs> ไม่ค่อยมีน่ะ
อืม
ฮะ หกทุ่มครึ่งอ๋อดูคุณตาบอกว่าลุกตั้งแต่หกทุ่มครึ่งนะ จนถึงอะไรอันนี้ทำโอ้ทำไมอันนี้อันนั้นเยอะจังพ่อเนี่ย
เวลาต้นไหนมันออกเยอะก็เยอะ
เหรอไม่ได้พ่อหยดน้ำกรดเยอะเหรอ
นี่ตรงนี้ไหลเยอะวันนี้
เออ
ใช่ไง เนี่ยไหลไหลนี่เขาเรียกจอยวันใช่
ล่างล่างเอกจะฉุกฉุกฉุกเกี้ยงฉุกจอย
อืม
โอ้ย ปาด นี่นะ เดี๋ยวเราก็จะเจอหนูน้อยหมวกแดงอยู่ตรงนู้นไกลๆนะคะนี่นะหัดทำสวนยางไว้ <laughs> ขั้นตอนอันนี้เรามาขั้นตอนลัดเลยนะ เรามาขั้นตอนลัดเลยนะมามาคนเอาเลย มาคนเอาตัวมันเลย <laughs> ทำได้ไหม <laughs> ทำได้ไหม
ขายของดีกว่า
ขายของดีกว่า ขายของดีกว่า อันนี้นะอ่า นี่นะ อ่าขายของดีกว่าเว้ย เอากระเด็นใส่รองเท้าอ่ะเฮีย แล้วทำไมไม่ดึงออกนั่นดึงออกไม่ได้เหรอที่ยาวๆออกมานะหรือเอาขูดกับต้นไม้ดิ เดี๋ยวนี้ป่า
ยังไง เครื่องไหนละเทียบกับ
นี่นะทุกคนค่ะ นะ ทำสวนยางก็จะเป็นประมาณนี้นะ เราทำทางลัดแล้วมาหัดทำวิธีทางลัดเลยเรามาถึงเรามา พ่อหยดน้ำกรดแล้วเราก็มาคนคนคนอันนี้เราเรามาเรียนรู้วิธีลัด
对吧？你那更
สุดท้ายเฮียก็บอกว่าขายของดีกว่า
到我边看着。
ใกล้หมดแล้วเย้ดีใจจังจะหมดแล้วใช่ไหมแม่ แม่เหลือตรงไหนแถวไหน เดี๋ยวพาไปชมหนูน้อยหมวกแดงแห่งสวนไร่ตะพัดยายนวล <laughs> แม่ลูกพอกันนะไม่ได้ไปช่วยทำงานเราช่วยเล่น <laughs> อันนี้คือหมวกหนูน้อยหมวกแดงนะคะ นี่ค่ะคุณตาทัด แข็งแรงบึกบึน มาพร้อมกับสายรัดเอว
เต็มยกเลย
เต็ <laughs> มยศ แข็งแรงบึกบึนมาพร้อมกับสายรัดเอวเพราะว่าหลังเดี้ยงนะคะ <laughs> ลายทหารอย่างดีเลยกางเกง อ่าให้ชมหนูน้อยหมวกแดงต่อนะคะเหมือนมากเลยเนาะหนูน้อยหมวกแดงอยู่กลางสวนกับเจ้าชายหมวกฟ้า <laughs> ไม่ขำ พูดไปยังขำ ใกล้หมดแล้วเอ้ยไหนพ่อตรงนู้นก็ไม่ใช่ไหมเหลือเหลือแค่นี้พ่อ ไม่ฝั่งนู้นไม่ใช่ใช่ไหม นู่นอ่ะ
เออ
อันนี้
นู่นเราไดโนต้องแม่นหมดวัน
ใช่เหรอโอ้เหรอ บาดประมาณหน่อยๆพี่น้อง ข่อยละเมอยน้ำ ข่อยไม่เล่นกับนุ่นหน่อยหมวกแดงดีกว่า <laughs> ขี้การยาง เฮียเหลือเธอตรงนี้นะเนี่ยวนมานี่เลยนะเนี่ย ทั้งหมดเลยเด้
มุตแต่เทวตุยเกิด
ตะกี้ทำไมเองไม่ช่วยคน <laughs> เอ็งจะทายอะไร
อันโมจะได้อันก็กันแม่น้อยโมมาไงไหนเดินจุดภายนอกสลัก อันบ้านโม
จิตอะไรสละ
จุดระบาดเจ้าว่ะ
แม่ไปดาวตะขนอเลยหรอหนูหุยนอนนะทำเราหุยนอนนะ
อ่านี่นกเราเนาะเนาะ
โอ้ยท่อมไหน
อันนี้เสกคนเมดบไร
ไปอาบันตราวิดำตุดูกับของแม่เจ้าแต่เวียมเตือนเกรดบานไหมนะ
เออ เออตลอดจนสุดเลยเนาะว่ะจนตลระบองหุ้ย
อ๋อ ท่อมได้แม่
คนแม่ดบไรเนาะ
ของแม่ดับไรเนาะมีขิงเราด้วยนะ
ได้ เอ้ยบ่อยู่ทุ่มเสมอกับบ้านเจริญ
มีขิงด้วยนะยายนวล เฮียฝั่งนี้ยังไม่ได้คนเลยนะ
จนดอลโม
หรือคนวนไปวนมาหรือจะดูหมดเหรอ
ยอดจะได้เตรแม่น
ยอดเธอมันได้เอาหมอเหยเอาก็ยอดตระดึดดึดดึด
โอ้ตรองแต่น้อง
ใช่
ตาดูทุกคนอาทิตย์กินเต้นยอดนำกรดตัวไอ้น้อง
ทำยังไงล่ะ หาไม้แถวนี้เลยเหรอ หาไม้แถวนี้เหรอ นั่นแหละ
วางวางโอ้ยตา
นานสั่งเราอีก
โอ้โหเออ
อาบ้านแม่เชยจะไหนบ้านนะ
เออนี่นี่กัดอยู่อ่ะเชื่อทุ่มทุ่มจะไม่อยู่เตียดละนำกรุดได้ ไม่เตียด
โอ้ยก็ไปเป็นแม่ค้าไล่สดดีกว่าพี่น้อง
เส้นกัดโอ้
มาใส่เสียดเบิง
ไอ้เจ็ด จุยว่ะ
ไอ้
เชื่อไปเย็นฮะ
นะแต่ปีนี้ไหมนะ
โคตรโคตรอยากโคตร
นี่นะทุกคน
โอ้ยซับโอ้ยน้ำกรุดโจลเนี่ย
แม่ไปลังปูปูโน แม่เธอจะนะแม่จะเธอบอก
เออจะน่าหายก็ไม่
กี่ถามอ้อยไปลังปูปูมันเนี่ย
อันกำกุยเต้อันเคยมือ ที่เจอ
เคยจะได้กินน้ำขาวบอพี่น้องปาด
ได้กินโทษ
ได้กินพูด พ่อบอกว่ามันไม่ให้ขึ้นฟองนะอันนี้เคยทำฟองเต็มเลยเนี่ย แม้มามือหวาเตราบอนี่ ยิ่งตียิ่งแตกฟองเนี่ยทุกคน
กูนไม่อ่อยเรื่องฟอง
ก็อ้าวกระทาโกไม่ออกเลยฟอง
กูเด็ก
จ้างแน่บ้าง <laughs> อ้าเพื่อนไร <laughs> อันนี้มาบ้านสวนตาพัดนะคะมาหัดทำ
ผักเธอ ไงนะโบสมาพูด
<laughs> มาหัดทำ เฮียบอกว่าโอ้ยขายของดีกว่า <laughs> มาช่วยงานห้านาทีบอกว่าขายของดีกว่าเห็นไหมทุกคน เราจะรู้งานเราจะชอบงานตัวไหน ต่อเมื่อเราได้ลงมือทำนะเราถึงจะรู้ว่าเราชอบตัวไหนนะ
นี่นะ
จ๊ะ
อะไรมันจะสนุกเท่าขายของ
เอออะไรมันจะสนุกเท่าขายของเนาะทุกคนค่ะเนาะ
ขายของมันได้เงินเลย
ขายของ ขายของมันได้เงินใช่ แต่อันนี้มันก็สบายใจดีนะ คนคนไปคนคนมาสบายใจดี แม่ค่อยทำถูกไหมแม่โอ้แม่ก็ได้ เอายมเธอเต้านี่ หรือว่าทำไปโลด ทำไปโลด <laughs> เหลือใจน้ำลูกสาวทำให้โลดนี่ไปโลด สอนก็ว่าขึ้นแล้วแหละอายุปานนี้แล้ว สอนก็บ่ได้แล้ว แก่เกินแก่เกินแกงแล้วก็บอก นะ สนุกดีนะแต่ว่า มันไม่ใช่นะเขายานผีพอมาตั้งแต่หกทุ่ม พ่อบอกว่ามาตั้งแต่หกทุ่มนะ น่ากลัวผีเด้พี่น้องก็ยาน นี่ มันเหมือนคนขนมนะ <laughs> ปาด ใครไม่ได้ดะทุงใด จับ <laughs>
ยางบ้านละทุ่งใด
แม่ไปจับ แม่บอกว่าไม่ได้จับถุงมือแม่ถือให้หน่อยถือหน่อยรองเท้าหลุด รองเท้าหลุดเชือกเชือกหลุดรองเท้าอะ จับติเจียนี่จะได้
โถ่
ไอ้เชือกรองเท้ามันรุด ก็จะมัดก่อนตรงนู้น
อันนี้มันต้นมันโก้เลย
ไม่รู้เลยหนูบอกแล้วหนูโกบบึ้งเบี้ยไปหมดไปหมด
ในสนามโก้เฮ้ยเจมมือละมีหนูเฮ้ย
สักครู่นะคะ ตอนนี้กล้องอยู่กับหนูน้อยหมวกแดงอยู่นะ
ว่าโก้ว่าละ ไอ้มันลึก โอ้ยจับมันว่าดะถุงใดน้อยจับยางเป็นอุบเลย
ไหนตัวไหนแม่จับเหรอ
ไม่ดะที่ไอ้ก้นถกเอาลงนี่นะ
อ๋ออาป้า จีจุ้งเลือเหลี่ยเหลี่ยชอยากีชิกาซิมิ อีตาเลือเตะอีวิกเดวิกเดวิกระดาวหรือโอ้ย
เว้ยมันกระเด้า
ไรไม่ใช่ผ้าอะไรอ่ะนี่นะ
อ๋อ
อีตาอีเลือเตะเขียชอยากีโปอ่ะ
อ๋อเปล่าอยู่
หลักชอย สี
ไม่งานเนาะ
วิกเดยอบมันจะวันดะ
เด้งอันมันเด้ง
อ้าว บ่อีอีอันนี้อาบัวบ้าอีตาเตียงเตียงอูอูนางหมดเตะเตะเชงชอโป
ตอนนี้เอาเองว่าจับบ้านเลย
หมอเรียกอะไรจะเสียอ่ะมา
นี่ลึกๆอันนี้เรียกมงนี่
ร้านต้องจับโอย เกียจะเกยอยู่ ใส่ ใส่น้ำกรดหรือยังใส่แล้วพ่อเป็นคนใส่
อืม
ใส่แล้วเพื่อนไล่ อากงเห็นแล้วอากงรำคาญ เขาไม่ได้กิน
这老板这个面啊，就不能摸，
จึ๊กจึ๊กจึ๊กก็อ้วมั่วเลียวแต่ว่าอ้วมใจแต่อ้วมุ่ต่อตีกอ
这老么？
ต่อต่อตึงตึงต่อตีกอใส่มั่วสวงมั่ว
做更了，
จีจะใกล้กึ่งห่อเลย ใส่น้ำกรดแล้วนั่นไง
更了，没好，
อันเพื่อนลายนั่นเลยค่ะ
这老号啊！
หนูน้อยหมวกเขียวกับหนูน้อยหมวกแดง หนูน้อยหมวกแดงถอนหญ้า
老号不？
หนูน้อยหมวกเขียว หยดน้ำกรด
tôi nó bạn câu tam thì
แสดงบานตัวตาม
bạn câu tamเอาเต้หุ่น
อันนี้ก็อันก็เดเกรดอ่ะพงดัง
ตัว เอาทาหุ่นนะ
อุ้ยกอดโน่น
เอาทาแสดง เฮ้ย
ที่ดัดน้อง
bạn câu tam ô
อาตามหุ่นหุ่นนอนนู่น
ก็น้องตะยอดไอ้นอตีนู่นนี่มาข้างนอก
แต่เอาก็ตับตัวว่าเอาเจียดจุยรูดว่ะ น้ำบานลืน เออ
อันนี้โกนเฮ้ยอันนี้
นั่นนะคะใส่น้ำกรดแล้ว นะยมมือยมโกมือ อันนี้ยังกำเตือนมันโกร
เล่นโกเต้แถวนี้
แต่ไม่รึงให้ได้ไหม
แถวหมดเนาะพบไปเนาะโมปิโมปิ
แต่แต่เขารึงแล้วนะ
ลื้อนะ
จ๊ะ
โกโมปิเทวก็เทว
อนุอากงนุ่ยยมเคย
ไม่ไปพลิก
เออโกปีบ้านปีไปดาวบ้าน อ่ะ ทุกคน คุณตาหยอดน้ำกรดแล้วตัวนี้นะคะเราก็แค่คนคนคน ตัวน้ำกรด จะมาช่วยทำให้ยางของเราแข็งตัวจับเป็นก้อน เวลาเราจะเอาไปขายก็แกะออกง่ายได้เป็นก้อนอันนี้แหละเราก็จะได้ตังค์แล้วเรานับเป็นตังค์เลยนะเนี่ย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  <laughs> แม่ค้านางก็จะไม่เห็นแต่ตอนเก็บขายนี่แหละไม่ได้เห็นตอนเขาปลูกว่ามันเหนื่อยขนาดไหน โอ้ยนั่นแหละทุกคน ปะปื้อปะเปรียด นี่นะคะ นี่นะ คนจังซี่คนจังซี่คือกวนขนมบ่ให้มันตีไม่ไม่ต้องให้มันแตกมันนะทุกคนคะ ไม่ใช่ผัดกับข้าวนะไม่ต้องให้กะทิแตกมันนะคะ แตกมันมันจะมีฟองขึ้นมาอันนี้เราจะคนให้ไม่มีฟองนานบอกเขาอีก <laughs> จำตาพัดพูดมานะคะไม่รู้
ไอ้น้ำเนี่ยมีมีทางไปถึงนู่นไหม
อะไร
ทางไปถึงเมื่อกี้ว่า
ไม่ก็ทำแค่ตรงนี้ แต่ว่าพ่อทำไปแล้วถึงนู้นไม่ใช่เหรอ
เดี๋ยวว่าจะไม่รู้
เนี่ยเนี่ยคือถึงแค่ตรงเนี้ยเฮียก็เดินไปดูตรงนู้นเลยไป
อ่าได้ดูตรงนี้
โอเค เออใช่ใช่เพื่อนไรพ่อบอกเหมือนกัน โอ้เนาะเพื่อนพ่อบอกเหมือนกันเลย เนี่ยพ่อกะว่านั่นเสร็จพ่อก็จะเก็บเลยมั่งเนี่ย เออทำไมอย่างนี้เนาะ ใช่พ่อพูดเหมือนกัน มิจมิจฉาชีพ มิจฉาชีพ ขโมยเยอะเขาบอกพ่อก็พูดอยู่เหมือนกัน พ่อก็ระวังของพ่ออยู่เนี่ย นี่ เพื่อนไรอยู่ไหนเนี่ยเพื่อนไร <laughs> นี่นะทุกคนค่ะอันนี้เริ่มจับตัวกันเป็นก้อนแล้ว อันนี้อันนี้ก้อนหนึ่งทุกคนแม่บอกว่าไม่ให้เราจับนะ แต่จิ้มเอา <laughs> ได้ไหมได้ไหม โอ้ยนี่นี่เห็นไหมเราไม่ต้องจับเราไม่ต้องโดนเขานะคะ ฉลาดไปอีก อันนี้อันนี้น่าจะได้แล้วนะเหมือนเป็นก้อนๆแล้ว ยูไซยูไซเฮียเฮียตรงนี้ทำหมดแล้วเหรอ ถึงแถวนู่นเลยนะ และอันแม่ และตรงไหนที่พ่อหยอดไปแล้วอะ แถวไหนอะ ไม่อันเนี้ยอันเนี้ยอันนั้นไปแล้วเหรอ
นี่แถวที่ยังไม่ใส่
อันนี้ยังไม่ใส่เหรอ
เออเอาแล้วทางมาอะไรว่าทางไง
เออว่าเริ่มต้นตรงนู้นก่อน แม่โอ้แม่อันนี้คนยัง แถวนี้คนหรือยัง โอ้หนูน้อยหมวกแดงพูดด้วยไม่ได้ยินอีกหนูน้อยหมวกแดงคนยัง ไหน ไม่ว่าจะแถวเนี้ยแม่คนยัง
เนี่ยตรงนู้นทำเสร็จแล้วพ่อทำแล้ว
อ้าวแล้วแม่คนยัง ข้างหน้าคนไปยัง
เออเออคนมอง
ต้นยางสวยพ่อปลูกกี่ปีแม่พ่อปลูกกี่ปีแล้วสัมภาษณ์คุณยายหมวกแดง ปลูกมากี่ปีแล้วคะคุณยายคะ
แปดเจ็ดแปด เก้าปีแล้ว
เก้าปีแล้วตั้งแต่คุณยายยังแข็งแรง <laughs> ปลูกได้เก้าปีแล้วจ้าเพื่อนไรต้นยางแกสวยจริงไรเนี่ยดูสิ เนี่ยเป็นระเบียบเป็นระเบียบ แล้วฝั่งนี้ของเพื่อนบ้านของของใครไม่รู้นะของเขาก็สวยเหมือนกันนะเริ่มเลย นี่นะ สวยนะเนี่ยเขาเป็นระเบียบ อันนี้อันนี้ของพ่อสิบไร่ฝั่งนู้นของเราห้าไร่อยู่ตรงนู้น นะเราเพิ่งได้รับมรดกมาแม่ แม่ แม่อย่าไปจับมัน
จับอะไร
เราเพิ่งได้รับมรดกมาห้าไร่แม่เอามรดกกันไหม
อืม
เออ เพิ่งได้มรดกห้าไร่มา ไม่ได้กรีดเองหรอกให้คุณตาคุณยายกรีดเลยเพราะคุณตาคุณยายเป็นคนทำแม่นะแม่ เออกีตาเออ
เป็นคนปลูกเป็นคนดูแล
ฮะ เป็นคนดูแลก็เลยให้เก็บกินไปเลยแม่นะแม่
เออเออเป็นแกะออกมันก็ได้
แม่นะ ให้ทางดูแลให้ตังเงินใช้เออแสดงเจ๊ ไม่พอเปรอหรอกแม่บอก
ไม่พอดอก
อะไร
ไม่ได้
จ้า
คนละคน
แม่บอกว่าไม่พอใช้หรอกโอ้เพราะอะไรแม่ทำไมไม่พอใช้
ร่ำรวยรวย อีจิกมัน ประทำดอกมาเป็น
นี่ <laughs> ทำไม เพราะว่า
เพราะว่า
ภาษีสังคมเยอะ
สังคมเยอะ
จ้าบ๊ายบายเพื่อนไลน์โชคดีจ้า เราก็จะปิดเหมือนกันเราจะไปคลิปนี้แค่นี้นะคะบ๊ายบาย